อืม
ตำตำน้ำมาเหอะ
แม่น อืม อืม อืม
อือหืออือหือ
อืม
ก็ ตำเผ็ดแห้งไป
แม่น
กินเผ็ดแห้งไป
เอาสิใส่หน่อยสองหน่อย เนี่ยมันเผ็ด ก็ ไม่มีช่วงเพิ่น ขอเงินเพิ่นสามสิบบาท อยู่ตำมะฮุงเพิ่นละ ไอ้ตำบ่แซ่บอยู่เพิ่นนะเนาะ แต่มันก็บ่แซ่บแน่ละฝีมือตกเลยแบบเอาไม้คอปงหน้าปงหลัง อืม
น้ำมันน้อย
อืม น้ำสดนะโอ้ย ลัดมาแล้วครับ ลัดมาแล้ว อืม อือหือปงหน้าปงหลัง อืม
น้ำมันน้อย ก็ ตำเผ็ดแห้งไป
แม่น
กินเผ็ดแห้งไป
เอาสิใส่หน่อยสองหน่อย เนี่ยมันเผ็ด
ก็ ตำเผ็ดแห้งไป
แม่น
กินเผ็ดแห้งไป
เอาสิใส่หน่อยสองหน่อย เนี่ยมันเผ็ด ก็ ไม่มีช่วงเพิ่น ขอเงินเพิ่นสามสิบบาท อืม
ตำตำน้ำมาเหอะ
แม่น อืม อยู่ตำมะฮุงเพิ่นละ ไอ้ตำบ่แซ่บอยู่เพิ่นนะเนาะ แต่มันก็บ่แซ่บแน่ละฝีมือตกเลยแบบเอาไม้คอ
ก็ ตำเผ็ดแห้งไป
แม่น
กินเผ็ดแห้งไป
เอาสิใส่หน่อยสองหน่อย เนี่ยมันเผ็ด อืม อืม รักคำยังไงเด่น อืม อืม แบบ อันนั้นละหอนนี่วะ อืม แบบ อันนั้นละหอนนี่วะ อืม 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 อืม
อือหืออือหือ
แบบ ไม่ช่วงเพิ่น ขอเงินเพิ่นสามสิบบาท อืม รักคำยังไงเด่น อืม อืม ขอบคุณยั่วๆต่อ บ๊ายบายกันทุกคนสวัสดีค่ะ อืม ไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ กินแล้วสิฟ้าไปให้เรียก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเมื่อนี้สิพากิน ส้มตำ
ตั้มมันบ้านครับ
แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บดี อืม อ่ะ อืม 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 อืม
อือหืออือหือ เสียชุดเก่าแล้ว
มือเพื่อกันยังจะเป็นแผลเด้
คนมันหนาตาดีเห็ดหยังมันก็แซ่บ
อืม รักคำยังไงเด่น อืม อืม บกฮง แซ่บ อืม อืม ไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ กินแล้วจะเฝ้าไปให้เรียก
ก็ ตำเผ็ดแห้งไป
นั่น
กินเผ็ดแห้งไป
เอาทีละหน่อยสองหน่อย เนี่ยไม่เผ็ด แซ่บดี อืม อ่ะ แซ่บดี อืม อ่ะ
แซ่บคือเก่าแล้ว
มือพวกแกยังจะเป็นแผลเด้
คนมันหน้าตาดีเฮ็ดหยังมันก็แซ่บ
ครับ อันนั้นละห่อนมั้ยวะ อืม อืม อืม
อือหืออือหือ
อืม อืม ไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ กินแล้วจะเฝ้าไปให้เรียกโป่งหน้าโป่งหลัง อืม
น้ำมันน้อย
อยู่ตามมาหุงเพื่อละ ไอ้ตามบ่แซ่บอยู่เพิ่นนะเนาะ แต่มันก็บ่แซ่บแน่ละฝีมือตกเลยแบบเอาไม้ขอลองไม้เพิ่นนะ ไอ้ผู้บ่าวเราไปซื้อแล้ว เอามา
เป็น
อืม อืม
อือหืออือหือ
อืม จะมันแซ่บ นัวเข้ากันเลยพี่น้อง อืม ขอบคุณยั่วๆ
แซ่บคือเก่าแล้ว
มือพวกแกยังจะเป็นแผลเด้
คนมันหน้าตาดีเฮ็ดหยังมันก็แซ่บ
ลัดมาแล้วครับ ลัดมาแล้ว อืม อือ
แซ่บคือเก่าแล้ว
มือพวกแกยังจะเป็นแผลเด้
คนมันหน้าตาดีเฮ็ดหยังมันก็แซ่บ
อืม
ตำตำน้ำมาเหอะ
แม่น อืม อืม น้ำสดนะโอ้ย อืม อืม รักคำยังไงเด่น อืม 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 น้ำสดนะโอ้ย ลัดมาแล้วครับ ลัดมาแล้ว อืม อืม รักคำยังไงเด่น อืม อืม อยู่ตามมาหุงเพื่อนละ ไอ้ตามบ่แซ่บอยู่เพื่อนนะเนาะ แต่มันก็บ่แซ่บ